สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ Thailand Village Academy นี่เป็นโครงการดีๆ ค่ะ ที่เกิดขึ้นด้วยความสนับสนุนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม สร้างสรรค์โปรแกรมท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนนานาชาติค่ะ เป็นการเปิดมิติการท่องเที่ยวประเทศไทยในชุมชนที่มีอัตลักษณ์ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้สัมผัสลึกซึ้งถึงวัฒนธรรม เปิดประตูบานใหญ่ Thailand Welcome สู่ห้องเรียนธรรมชาติค่ะ จุดหมายไฮไลท์ของเราในทริปนี้ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และก็มีเรื่องเล่ามากมาย ชุมชนเข้มแข็งที่มีความร่วมมือร่วมใจ สร้างสรรค์พื้นที่ของหมู่บ้าน ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เราใช้เวลาในการเดินทางไปยังชุมชนแห่งนี้เพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นจากกรุงเทพมหานครค่ะ ณ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะ ยังคงอยู่กับป้าแดง แห่งชุมชนเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อย ในตอนก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนกันแล้ว ในเทปนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยแล้วก็ลงลึกเกี่ยวกับทริปและการท่องเที่ยวต่างๆ ในชุมชนไทรน้อย จะน่าสนใจขนาดไหน ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณมยุรีศรีนาค ประธานหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อยหรือว่าป้าแดงค่ะ สวัสดีค่ะป้าแดง
สวัสดีค่ะ
ได้เจอกันอีกแล้วค่ะครั้งนี้ป้าแดงสัญญาว่าจะมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเกี่ยวกับโปรแกรมท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นที่ชุมชนไทรน้อย
ค่ะ
อยากจะให้ป้าแดงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าโปรแกรมท่องเที่ยวที่ชุมชนไทรน้อยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของโปรแกรมท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะคะ มันมีโปรแกรมหลากหลายนะคะ
ค่ะ
โปรแกรมครึ่งวัน โปรแกรม1วัน โปรแกรม2วัน1คืนโปรแกรม3วัน2คืน ซึ่งแล้วก็จะมีโปรแกรมยาวเนี่ยนะคะที่จะมีชาวญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาจะมาอยู่เป็นสัปดาห์
อยู่ได้เป็นสัปดาห์เลย
ค่ะเพราะความที่เรามีกิจกรรมเยอะเขามีความรู้สึกว่าเขาสนใจอยากทำกิจกรรมโน้นตรงนี้ก็อยากทำตรงนั้นก็อยากทำ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยมันมีเรื่องของกิจกรรมด้านวิถีชีวิต เพราะฉะนั้นในเรื่องวิถีชีวิตมันก็คืออาชีพของชุมชน
อืม
อาชีพของชุมชนที่มีอยู่เนี่ยถามว่าเราต้องเริ่มขึ้นมาใหม่ไหมไม่ได้เริ่มแต่มันเป็นวิถีชีวิตป้าถึงได้ใช้คำว่าวิถีชีวิตวิถีชีวิตคือวิถีที่ชุมชนก็ทำอยู่ไม่ว่าจะเรื่องการเกษตรไม่ว่าจะเรื่องการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรหรือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมหรือเป็นเรื่องของ การ อาชีพที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาก็ทำเพื่อเป็นรายได้ของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เพียงแต่ว่าในกระบวนการของการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ เรา มาวิเคราะห์เรามาพูดคุยเรามานั่งคุยกันแล้วก็มาตกผลึกร่วมกันว่า ยกตัวอย่างเช่นว่า เรื่องของการปลูกกล้วยหอม
อื
เราปลูกกันทั้งตำบล
ม ค่ะ
เพราะนั้นบ้านนี้ก็ปลูกบ้านนี้ก็ปลูกงานพื้นที่1งาน2งาน1ไร่แล้วแต่ตอนนี้มันก็ปลูกกันทั้งตำบล ใครจะเป็นปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านใครจะเป็นคนที่จะนำเสนอสิ่งที่จะเป็นกิจกรรมตรงนี้ที่จะมาทำตรงนี้ให้นักท่องเที่ยวเขาเกิดความประทับใจใครที่จะกล้าพูดกล้าแสดงออกที่จะเป็นคนสื่อความหมายให้เห็นถึงกระบวนการของการปลูกกล้วยหอมทองที่อร่อยของบ้านเรา เพราะนั้นมันก็ต้องมีการเหมือนกับเราจัดกลุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มปลูกข้าวโพดกลุ่มปลูกกล้วย
ค่ะ
นะคะเป็นกลุ่มเล็กๆขึ้นมาอีกให้เขามีข้อตกลงกันว่าเอ้ย ชุดนี้ถ้าคณะชุดนี้มาสัปดาห์นี้ฉันว่างเดี๋ยวฉันรับเองแล้วทีนี้ตรงที่ ผู้สื่อความหมายหรือผู้ที่จะต้องเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่จะต้องให้ความรู้แต่ละเรื่องของเราเนี่ยหรือแม้กระทั่งขนมไทยของเราขนมไทยเรามี 20-30 อย่างทั้งขนมไทยชาววังที่เราเรียกว่าขนมตระกูลทองทั้งขนมชาวบ้านซึ่งเป็นขนมโบราณชาวบ้านเราอีกเนี่ย มันถูก ใช้ด้วยวิถีชีวิตเหล่านี้มากมายเราก็จะต้อง ฝึกอบรมปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาชาวบ้านของเราแต่ละเรื่องเนี่ยให้มีวิธีในการที่จะสื่อของความให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่มา
ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้รับความร่วมมือ จากมหาวิทยาลัย ในท้องถิ่นของเราคือทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
อืม
และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในการส่งเสริมที่จะเขาเรียกว่าอะไร การจัดการอบรมให้กับ ผู้เรียกว่าผู้ที่จะต้อง เป็นผู้ให้ความรู้
เป็นวิทยากร
เป็นวิทยากรที่จะให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่มา โดยที่ คือชาวบ้านเนี่ยนะคะ เวลาที่จะถ้าจะให้เขาถือไมค์เนี่ยก็ถือไม่ได้เขาจะสั่นเขาจะไม่กล้าพูดแต่ถ้า ไปทักไปถามไปพูดไปคุยเดี๋ยวเขาคุยได้หมดกับเรื่องราวของเขาก็จะต้องฝึกตรงนั้นนะที่จะต้องให้ชาวบ้านและชุมชนแต่ละเรื่องแต่ละอย่างของเราที่จะเป็นฐานเรียนรู้เนี่ยนะทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ย เขาได้ฝึกฝนตนเองให้เขามีใจรักด้วยตัวเองและเขาก็จะเกิดความสนุกสนานเกิดมีความสุขกับการที่เขาจะเป็นผู้ที่จะให้ความรู้คนอื่นด้วยองค์ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่และก็ถ่ายทอดให้กับคนที่อยากจะมาเรียนรู้
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวอยากจะไปเที่ยวป้าแดงมีโปรแกรมการท่องเที่ยวแนะนำไหมคะสมมุติว่าบินมีเวลา2วัน1คืนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บินสามารถไปที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็คือ จุดศูนย์รวมของเราเนี่ยเราเป็นนโยบายของเราเลยว่าการติดต่อประสานงานเราจะเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
ศูนย์ของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการติดต่อประสานงานจากนักท่องเที่ยวจะเป็นบริษัทหรือนักท่องเที่ยวโดยส่วนตัวโดยส่วนบุคคลหรือจะ เป็นตัวแทนจากส่วนบริษัทต่างๆต้องผ่านป้าจะต้องเป็นศูนย์กลางของชุมชนติดต่อประสานงานเข้ามาว่าอยากจะเข้ามาทีนี้ในกรณีที่จะมาอยู่ในโปรแกรม2วัน1คืนซึ่งรายละเอียดในโปรแกรมเรามีอยู่แล้วเราก็จะมีการสื่อสารส่งรายละเอียดของโปรแกรมให้ดูพอดูแล้วเนี่ยเราถามว่าหรือบางอย่างคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากสนใจอะไรมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจเรื่องนี้มากเราตัดเอาอีกเรื่องหนึ่งออกไปและเอาเรื่องนี้เข้ามาเพราะว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยมันเราพยายามที่จะสร้าง ความรู้สึกประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
อืม
มาบ้านเราต้องมาได้สัมผัสกับการรำกองยาว มาถึงต้องต้อนรับด้วยรำกองยาว ต้องได้ลิ้มรสสมุนไพรของมือชาวบ้านเราไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรน้ำตะไคร้หอมจะเป็นสมุนไพรว่านหางจระเข้จะเป็นน้ำอัญชันนะคะหรือจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบเป็นน้ำสมุนไพรที่เราจะต้องต้อนรับ
อ่า
นี่เรียกว่าพอมาถึงจะต้องต้อนรับด้วยน้ำสมุนไพรแล้วก็ขนมไทยสดๆบางทีเนี่ยขนมไทยของเราเนี่ยอย่างที่ตั้งอยู่นี่นะคะ ขนมถ้ามองเห็นใครนึกว่าขนมตาลแต่จริงๆแล้วมันเป็นขนมฟักทองฟู เรามีการประยุกต์นะคะเพราะว่าตาลเนี่ยมันไม่ได้มีทั้งปี
ค่ะ
เราก็จะต้องเอาฟักทองมันสีเหลืองเหมือนกันเอาฟักทองเนี่ยมาทำเพราะฟักทองเนี่ยมีตลอดทั้งปีเลยเราก็มีการประยุกต์
อืม
มาทำเรียกว่าเราจะตั้งเตาสดๆเลยเปิดฝาซึ้งออกมาว้าวนะจะเห็นดอกแตกสวยงามก็ตักทานกับน้ำสมุนไพร แล้วก็มานั่งเล่าฟังกันเล่าเรื่องของชุมชนเราสักครู่หนึ่งและทีนี้หลังจากนั้นก็ถ้านักท่องเที่ยวกำหนดเลยว่ามีเวลาอยู่เนี่ยเมื่อกี้นี้ที่น้องบีมถาม ในเวลาโปรแกรม 2 วัน
2 วัน 1 คืน
1 คืนเนี่ยในวันแรกเนี่ยมันก็จะต้องเป็นการเล่าเรื่องของชุมชน
ค่ะ
ทานแล้วก็ฟังเรื่องของชุมชนเราพอเสร็จแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้า2 วัน 1 คืนเนี่ยก็จะมาถึงช่วงบ่าย
อ
นะคะมาถึงช่วงบ่ายพอตอนเย็นพอเสร็จแล้วเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเราจะพาปั่นจักรยาน
ืม มีปั่นจักรยานด้วยปั่นไปไหนคะป้าแดง
ปั่นจักรยาน ปั่นเข้าไปในชุมชนเพื่อดูวิถีชุมชนของเรา
ค่ะ
ในช่วงตอนเย็นแดดร่มลมตก แดดร่มลมตกก็จะต้องปั่นจักรยานไปชมวิถีชีวิตซึ่งในฐานเรียนรู้ต่างๆที่เป็นฐานอยู่ในชุมชนเนี่ย ตลอดเส้นทาง7 กิโล เพราะว่าเส้นทางชุมชนเราเนี่ยเลาะแม่น้ำเจ้าพระยา หมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่5เลาะแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็คลองบางบาน เพราะนั้นทุกคนก็จะปั่นจักรยานไป ชมชุมชนแวะเข้าไปฐานเรื่องนี้แวะเข้าไปฐานเรื่องนี้แวะเข้าไปไหว้พระเพราะว่าวัดเรามี5วัดเพราะนั้นปั่นไปไหว้พระแต่วัดนี้แล้วก็ไปชมเรื่องของตากะลานวดเท้าเพื่อสุขภาพไปชมเรื่องของการทำ
ค่ะ
ปลูกกล้วยหอมกล้วยไข่ ไปเจออีกวัดนึงเข้าไปไหว้พระไปดูความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้คือทั้ง5วัดของเราก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปหรือเรื่องเล่าเรื่องราวของชุมชนเราที่เราสร้างเรื่องราวให้มีความแตกต่างกันเพื่อให้ทุกคนไปแล้วได้ไปร่วมกิจกรรมใน5วัดของเราใช่ไหมคะ
มี5 วัดและฐานกิจกรรมล่ะคะมีกี่ฐานกิจกรรมคะป้าแดง
คือฐานกิจกรรมจริงๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันตก30กว่าฐาน
30กว่าฐานในระยะทาง7กิโลเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ 30กว่าฐานแต่ทีนี้เราก็จะต้องดูด้วยว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจ
อ๋อที่บอกว่าเราเลือกได
หรือ เลือก้ได้สามารถเลือกได้เลยว่าสนใจฐานไหนถ้าฐานนี้มีความรู้สึกว่าไม่สนใจแต่สนใจฐานนี้มากเราตามใจนักท่องเที่ยวเลยว่าต้องการที่ จะสัมผัสอะไร
ค่ะ
พอไปแล้วกลับมาตอนเย็นกลับมาถึงศูนย์กลางของเราเนี่ยตัวหนึ่งก็คือการทานอาหารเย็นในโปรแกรม2วัน1คืนเนี่ยมาทานอาหารเย็นร่วมกัน
อืม
ที่ศูนย์กลางของโฮมสเตย์กลับมานี่มาทานอาหารเย็นในฝีมือของชุมชนของเราซึ่งก็จะเป็นอาหารตั้งโต๊ะนี่พูดถึงตอนที่ยังไม่มีโควิดนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องตั้งโต๊ะอาหารให้นั่งทานรวมกันแล้วก็ฟัง ดนตรีไทย นะคะฟังดนตรีไทย ของเราแล้วก็ชมการแสดงของเด็กๆของเราด้วย
อื
ในทานอาหารไป
ม
ชมการแสดงรำไทยมวยไทยเพราะว่าพอดีที่อำเภอบางบานของเราเนี่ยเป็นถิ่นเกิดในขนมต้ม
อ๋อ
ครูมวยไทยด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอนุรักษ์เรื่องมวยไทยให้ลูกหลานเราเนี่ยอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้มวยไทยไว้ นะคะนั้นเราเป็นคนกรุงศรีอยุธยาศิลปะการต่อสู้ด้วยมวยไทยคือไม่ต้องมีอาวุธ
ค่ะ
ใช้หมัดศอกเข่านี่เป็นอาวุธ
อืม
กับตัวที่สองศิลปะการต่อสู้ด้วยอาวุธไทย ก็จะมี ตรงนี้เราให้ลูกหลานของเราซึ่งเรามีปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีความสามารถเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะฝึกสอนกันในโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนของเราแล้วก็ใครที่สนใจเป็นกรณีพิเศษก็จะมาเรียนกันซึ่งปราชญ์ชาวบ้านเรานี่ก็จะสอนไว้
นักท่องเที่ยวสามารถเลือกโปรแกรม
มาเรียนได้
กีฬาเขาเรียกว่ามวยไทยแล้วก็ศิลปะป้องกันตัวก็ได
ได้ ได้ ได้ได้ค่ะ
้ ป้าแดงคะมีหนึ่งอย่างที่อยากรู้มากเลยผ่านไปหนึ่งคืนแล้วอีกวันหนึ่งค่ะบีมอยากทำมากเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
คือ
และตอนนี้พอเช้าขึ้นมาทานอาหารเช้าเสร็จก็จะต้องมาเข้าฐานเรียนรู้ที่อยู่ที่ศูนย์กลางในเรื่องของการทำขนมไทย
ค่ะ นี่แหละค่ะ
นี่แหละ คือเป็นเรื่องราวที่ทุกคนอยากจะทำขนมอะไรเราจะมีฐานขนมไทยอยากทำอะไรอยากหยอดทองหยอดอยากโรยฝอยทองหรืออยากจะทำขนมจ่ามงกุฎทองเอกหรืออยากจะทำ ขนมสอดไส้จะทำข้าวต้มมัดหรือจะทำขนมถั่วแปบ ได้หมดแล้วแต่ความต้องการ
เลือกได้เลยต้องแจ้งล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าเราอยากจะทำอะไร
เลือกได้ตามความต้องการ แจ้งไว้ล่วงหน้านิดว่าต้องการตัวไหนเพราะว่าเราจะได้เตรียมให้เพราะว่าขนมไทยเรามันเยอะมาก
ค่ะ
นะคะเยอะมากเพราะฉะนั้นตรงฐานตรงนี้สามารถเลือกได้ 3-5 ฐาน
อ
ที่จะเวียนเรียนกันในศูนย์กลางของเรา
ืม แล้วถ้าเกิดไม่ได้อยากลงมือทำแต่ว่าอยากทานล่ะคะมี
ค่ะ มีเลยค่ะ
ให้จำหน่ายให้ช้อปปิ้งด้วยไหมคะ
มีตลอดเลยค่ะมีตลอด
อา
ทุกเรื่องทุกอย่าง
เห็นว่าขนมต่างๆของชุมชนเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานด้วย
นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดและอยากเล่านิดนึงนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นความประทับใจของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ก็มาท่องเที่ยวในชุมชนพาไหว้พระพาเที่ยวชุมชนไปตลอดทั้งชุมชนเนี่ยก่อนจะกลับเขามาพักค้างทั้งหมดเนี่ย5
ค่ะ
คืนด้วยกันก่อนจะกลับเขาบอกว่าเขาอยาก ทำอะไรไว้ที่ชุมชนเพื่อเป็นที่ระลึก
ค่ะ
นะคะเราก็ตอนนั้นพอดีเราสถานที่ต้อนรับของเราเนี่ยเรายังไม่มีอาคารต้อนรับก็เป็นโถงโล่งโปร่งๆธรรมดา
อืม
เขาก็อยากจะสร้างเป็นอาคาร2ชั้นชั้นล่างเป็นห้องทำขนมไทยซึ่งเป็นห้องที่ถูกต้องตามที่ทางอย.กำหนด เพื่อที่จะต้องการช่วยให้ขนมเราเนี่ยได้รับรองมาตรฐานอย.ทั้งหมดแล้วก็ชั้นบนก็เป็นห้องประชุมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่เป็นคณะและต้องการที่จะ
ค่ะ
อบรมหรือว่ามีเรื่องราวที่เขาต้องใช้เวลาที่จะนั่งฟังหรือเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เป็นเชิงวิชาการของชุมชนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็สร้างไว้ให้ตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกตัวหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกประทับใจชุมชนเราแล้วก็ทำเอาไว้เพื่อให้ชุมชนเรามีสถานที่ที่จะเอาไว้ต้อนรับแขกและใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชน
เยี่ยมมากเลยค่ะได้เรียนรู้เรื่องของของหวานไปเรียบร้อยแล้วของคาวล่ะคะมีไหมคะป้าแดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรื่องของคาวของเราเนี่ยนะคะก็ คนเนี่ยส่วนใหญ่มาแล้วมันได้ติดไม้ติดมือกลับไปเลยก็คือจะมาผัดหมี่กรอบ
ผัดหมี่กรอบ
มีผัดหมี่กรอบมี ยำมะม่วง
ค่ะ
นะคะซึ่งสามารถกลับไปทำได้แบบง่ายๆเพราะว่าของพวกนี้ วัสดุที่จะทำมันก็ไม่ยากแล้วก็ไปทำได้ง่ายๆนะคะก็จะมีแล้วก็ พวกแกงบอนพวก ขนมพวกต้มนะต้มยำหรือพวกปิ้งปิ้งย่างๆเนี่ยซึ่งเป็นอาหารที่ชุมชนเราทำแล้วก็ตัวหนึ่งถ้าไปอยู่ที่ชุมชนเราต้องได้ทานกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
อื
เพราะเราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นชาวบ้านชุมชนเราเนี่ยกลางคืนก็จะออกตกกุ้งแล้วก็เป็นกิจกรรมบางทีนักท่องเที่ยว
ม ค่ะ
กลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เริ่มออกกี่ทุ่มเนี่ยสัก3 ทุ่มเขาก็จะออกไปตกกุ้งด้วยแล้วพอได้มารุ่งขึ้นเช้าก็ไง กุ้งเผา ทานกุ้งเผากัน
นักท่องเที่ยวสามารถออกไปลองตกกุ้งได้ด้วย
ได้ค่ะได้เพราะว่าชาวบ้านชุมชนเราเขาจะเป็นอาชีพตัวหนึ่งที่จะไปทำกัน
ของคาวก็มีของหวานก็มีได้เรียนรู้เรื่องอาหารเต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังมีอีกในเรื่องของเครื่องแต่งกายใช่ไหมคะป้าแดง
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะสิ่งที่มันเกิดการอนุรักษ์ของเราจะเห็นมากมายอยู่ด้านหลังนี้
ค่ะ
สบายมอญ
อา
สบายมอญนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรา เริ่มเอาเข้ามาเพื่อที่จะให้ชาวบ้านและชุมชนเราเนี่ยได้รำลึกนึกถึงบรรพบุรุษ เพราะว่าในสบายมอญของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ถูกกำหนดไว้ว่าคนมอญนี่มีความจงรักภักดีกับสมเด็จพระนเรศวรเพราะฉะนั้นลายที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่าลายดาวล้อมเดือน ดาวที่อยู่รอบๆผืนผ้าเนี่ยก็คือคนมอญ
ค่ะ
หมายถึงคนมอญ
ป้าแดงหันให้กล้องดูนิดนึงบิมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะลองเห็น
ค่ะ ค่ะนะคะลายที่อยู่รอบๆเนี่ยนะคะเนี่ยลายดาวล้อมเดือนดาวเนี่ยหมายถึงคนมอญ
ค่ะ
เดือนนี่หมายถึงสมเด็จพระนเรศวร
อ๋อ
แล้วก็ดอกไม้ที่อยู่ตรงนี้คือดอกมะเขือความหมายก็คือคนมอญ จะห้อมล้อมจงรักภักดีกับพระนเรศวร จะอ่อนน้อมถ่อมตนดังดอกมะเขือเกิดชาติหน้าฉันใดริมหยักที่อยู่ริมผ้านี้เป็นลายปุยเมฆที่เป็นคัตเวิร์กอยู่ริมผ้าเนี่ยนะคะเป็นลายปุยเมฆเปรียบเสมือนบนสวรรค์
อ๋อ
เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ได้เกิดอยู่ในแผ่นดินที่มีองค์พระมหากษัตริย์อยู่ด้วย
อืม
แล้วก็จะมีความจงรักภักดีอ่อนน้อมถ่อมตนกับองค์พระมหากษัตริย์อันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เราเอาลงมาที่ลายผืนผ้าแล้วก็ให้คนในชุมชนของเราปักแล้วก็รับรู้ปักไปรับรู้ไปว่าสิ่งที่เราได้รับวิถีวัฒนธรรมมานี้เป็นวิถีที่เราสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษนะคะว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ยาวมาจนถึงปัจจุบันว่า เราจะต้องจงรักภักดีกับพระมหากษัตริย์ไทยของเรา
นั่นหมายความว่านี่คือลายดั้งเดิมเลยของสบายมอญทุกผืนจะต้องมีลาย
ลายดั้งเดิม ค่ะ ก็จะต้องมีตัวนี้
แบบนี้
นอกจากที่เราจะประยุกต์อาจจะมีประยุกต์แต่ว่าลายพื้นฐานก็คือลายดาวล้อมเดือนนี้ต้องมีแล้วก็มีบางตัวปัจจุบันนี้เราก็พยายามที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนของเราเราก็มาทำอีกหลายเรื่องนอกจากสบายมอญแล้วเราก็มาทำหมวกเพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวไปนักศึกษามาในเวลาเขาออกปั่นจักรยานไปในชุมชนเนี่ยร้อน
ค่ะ ร้อน
เขาก็อยากใส่หมวกเพราะนั้นที่หมวกของเราก็จะมีลายสบายมอญ
อ
ลายดาวล้อมเดือนืเนี่ยไปที่หมวก
ม
หรือในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนต้องเป็นกระเป๋าผ้านะคะเราจะต้องลดโลกร้อนกันใช้กระเป๋าผ้าเราก็กระเป๋าของเราให้ชุมชนเราเย็บแล้วก็อีกส่วนที่ปักก็มาปักลายดาวล้อมเดือนที่กระเป๋า
นักท่องเที่ยวก็จะได้เรียนรู้วิธีการปักลาย
เรียนรู้ไปด้วย ค่ะเรียนรู้รับรู้แล้วก็ได้เป็นของที่ระลึกกลับไปอีก
ค่ะ
แล้วก็พอมาช่วงโควิดเราก็มีการปักแมส ให้ชุมชนเราที่มีที่เป็นช่างอยู่นะก็ตัดแมสเย็บแมสแล้วก็เราก็มาปักเป็นลายดาวล้อมเดือนอันนี้ก็มีอยู่ใน สบายเดี๋ยวถ้ายังไงจะได้เห็นในกลุ่มสบายหมอนของเรา
โอ้อันนี้น่าสนใจมากลายดาวล้อมเดือนเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วหรือเปล่า
คือจริงๆมีมาตั้งแต่โบราณจากที่ถูกเล่าขานตำนานกันมาเนี่ยนะคะก็บอกว่ามันมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณแต่นี้พอเรามารับรู้ตรงนี้เราก็เลยว่าเราเป็นดินแดนประวัติศาสตร์
ค่ะ
เพราะนั้นประวัติศาสตร์ของเราจะต้องยังดำรงคงอยู่คู่ชุมชนของเราเพราะนั้นเราจะต้องร่วมกันในการที่จะสรรสร้างทำอย่างไรให้ประวัติศาสตร์เราสามารถคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของเรา
ได้เรียนรู้เรื่องอาหารไปแล้วเรียนรู้เรื่องของการทำสบายมอญซึ่งมีการสอดแทรกเรื่องราวประวัติศาสตร์กันไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาวชุมชนไทรน้อยนั่นก็คืออิฐมอญค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวสามารถมีกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำอิฐมอญได้ด้วยไหมคะ
ได้เลยแล้วก็ชอบมากนะคะชอบมากเลยเคยมีครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่เป็นหมอของที่ทางที่รามาและศิริราชพาลูกชายลูกสาวไปแล้วก็ไปทำอิฐมอญชอบมากเพราะว่าลูกจะเห็นว่าที่บ้านเนี่ยจะใช้อิฐมอญเนี่ยสร้างกำแพงบ้านแล้วไม่มีการฉาบยังเห็นตัวอิฐอยู่แต่นี้คุณแม่ก็บอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยไปเห็นว่าอิฐที่มาสร้างบ้านเราอยู่เนี่ยเขาทำอย่างไรก็พาลูกมาทำมาเห็นว่าโอ๊ยเด็กก็จะสนุกมากเขาจะไปย่ำในบ่อนะเพราะว่าในบ่อการทำอิฐเนี่ยจะต้องเอาดินลงไปแช่กับน้ำแล้วก็เอาแกลบผสมลงไปแล้วก็ย่ำแล้วก็จะต้องควักดินขึ้นมาเนี่ยมาทำใส่ลงพิมพ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มาใส่ลงพิมพ์แล้วก็ตากเอาไว้บนลานกว้างที่อยู่ติดกับบ้านของตัวเองแล้วก็พอแห้งแล้วก็จะมากลับแล้วก็ขนไปเผาเพื่อให้อิฐสุกเป็นอิฐสีแดงๆนะเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยชอบมาก
ค่ะ
เขาบอกเขาจะได้รู้เพราะเขาอยู่บ้านเนี่ยอิฐอยู่ล้อมรอบบ้านเขาเนี่ยช่วยกันลมกันแดดกันหนาวกันร้อนให้เขาแต่เขาไม่รู้เลยว่าทำอย่างไรก็เข้าไปทำกันเนี่ยอิฐมอญเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทุกคน
อืม
อยากไปเรียนรู้
ถือเป็นกิจกรรมไฮไลท์เลยใช่ไหมคะได้เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย
เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของเรา ใช่ ใช่ค่ะ
ป้าแดงคะชุมชนไทรน้อยของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่มีการท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนรวมไปถึงในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตแบบชัดเจนเลยบีมทราบมาว่าทางชุมชนมีรางวัลการันตีด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
มีรางวัลอะไรบ้างคะ
รางวัลที่ชุมชนเราได้รับเนี่ยนะคะต้องบอกว่ารางวัลที่มันเป็นตัวการันตีชุมชนเราที่ทุกคนต้องไปก็คือเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ได้รับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย
อ
และได้รับรองมาตรฐานอาเซียนด้วย
ืม ค่ะ
เราได้ทั้งมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยและมาตรฐานอาเซียนเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมดีเด่นของกระทรวงวัฒนธรรมตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งก็ได้รับโล่จากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรดีเด่นของกระทรวงเกษตรเราเป็นหมู่บ้าน CIV หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ของกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งตอนนั้นที่เราทำตรงนี้เพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงอุตสาหกรรมและก็กระทรวงท่องเที่ยวจับมือกัน3กระทรวงเพื่อทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เราก็ได้รับคัดเลือกแล้วก็ทำกิจกรรมของเราแล้วก็เราเป็นหมู่บ้านประชารัฐสีชมพูของธนาคารออมสิน
อา
เป็นหมู่บ้าน ท่องเที่ยว อุดมสุขของธนาคารธกส.นะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านส่งเสริมคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของกระทรวงวัฒนธรรม
โอ้โฮรางวัลการันตีเยอะมาก
ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงอยากจะไปท่องเที่ยวสักครั้งหนึ่งแหละที่ชุมชนไทรน้อยอยากจะไปท่องเที่ยวไปวันไหนได้บ้างเปิดกี่โมงบ้างติดต่อช่องทางไหนบ้างคะป้าแดง
ค่ะ อ๋อค่ะ ชุมชนท่องเที่ยวของเราเปิดทุกวัน เพราะว่าที่ต้องเปิดทุกวันเพราะวิถีชีวิตชุมชนเราอยู่กับที่ชุมชนชาวบ้านสมาชิกของเราอยู่กับบ้านอยู่กับชุมชนเพราะนั้นอยู่กับวิถีฐานเรียนรู้อยู่ทุกวันอยู่แล้วก็สามารถไปได้ทุกวันแล้วก็การที่จะติดต่อเข้าไปก็ติดต่อได้ทางโทรศัพท์นะคะทางโทรศัพท์กับทางศูนย์เรียนรู้ของเราก็คือเบอร์ของป้าเองเนี่ย
อืม
ก็คือเบอร์098นะ0981566192แล้วก็บางคนก็ติดต่อเข้าไปผ่านเข้าไปดูในเว็บไซต์อยู่ในดูใน
ค่ะ
Facebook นะคะศูนย์เรียนรู้โฮมสเตย์ไทรน้อยนะคะเข้าไปที่ตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะติดต่อประสานงานหรือจะเข้าไปในอีเมลของเราประสานผ่านอีเมลก็ได้ stay_thai@hotmail.com ก็เข้าประสานเข้าไปได้เช่นเดียวกัน
อืม ติดต่อเข้าไปได้เลยได้เจอป้าแดงแน่นอนไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้เจอค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะป้าแดงเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงอยากจะไปท่องเที่ยวที่ชุมชนไทรน้อยให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งเพราะว่าป้าแดงมาป้ายยากันไว้สนุกสนานมากเลยค่ะและเชื่อว่าน่าจะต้องมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่คุณผู้ชมเนี่ยมาฟังอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปสัมผัสด้วยตัวของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็สามารถไปท่องเที่ยวได้นะคะที่ชุมชนไทรน้อยนั่นเองค่ะป้าแดงคะก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ค่ะป้าแดงมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะต้องเรียนทุกท่านนะคะว่าท่านอยากจะไปพักผ่อนไปเรียนรู้นะคะสร้างเสริมประสบการณ์อะไรที่เป็นวิถีเชิงวัฒนธรรมเนี่ยยังอนุรักษ์ไว้แล้วก็อาจจะให้ลูกหลานหรือเยาวชนตอนนี้เนี่ย เราเปิดโอกาสนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ยจะไป พาลูกพาหลานไปเรียนรู้แล้วก็ไปเห็นวิถีชีวิตซึ่งเราถือว่าชุมชนไทรน้อยเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะคะจากกรุงเทพแล้วก็คนกรุงเทพเนี่ย จะไปพักผ่อนไป รีแลกซ์แบบสบายๆชั่วโมงกว่าๆไม่ถึง2ชั่วโมงก็ไปทำกิจกรรมกับเราได้แล้วก็สามารถที่จะไปส่งเสริมให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้และรู้ว่า เรื่องของวิถีวัฒนธรรมนั้นมันอยู่ในวิถีของคนไทยเราต้องไม่ลืมวิถีวัฒนธรรมที่เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมและก็พัฒนาสืบสานทำให้วัฒนธรรมของเรายังดำรงคงอยู่ชุมชนของเรานั้นเป็นชุมชนที่เรามีความภูมิใจนะคะว่าเราเป็นชุมชนที่เชิงวัฒนธรรมเพราะนั้นคำว่าเชิงวัฒนธรรมของเราก็คือสิ่งที่ทำอยู่ในวิถีชีวิตของเรานั้นคือวิถีของวัฒนธรรมก็ต้องท้ายที่สุดเนี่ยนะคะน้องบีมต้องบอกว่าชุมชนของเราต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่ได้ อนุรักษ์และทำให้เกิดสิ่งดีๆและชุมชนของเราได้รับการส่งเสริมที่ดีจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในการที่จะสืบสานสิ่งดีๆของชุมชนและขวัญและกำลังใจสำคัญที่ทางกรมได้ให้กับเราคือทำให้พวกเราทุกคนรู้ว่า กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนั้นเห็นความสำคัญของชุมชนหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อยของเราต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณป้าแดงมากๆเลยนะคะ ที่มาบอกเล่าเรื่องราวของคนในชุมชนไทรน้อยรวมไปถึงมาป้ายยาค่ะ ให้พวกเราอยากจะไปท่องเที่ยวกันมีเยอะมากๆทั้งสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมต่างๆอาหารก็น่าทานมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน กิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอิฐมอญการปักสบายมอญตรงนี้ก็น่าสนใจสามารถติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ
ที่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของชุมชน แฟนเพจ Facebook หรือว่าจะโทรมาที่ป้าแดงโดยตรงก็ได้ค่ะขอขอบพระคุณป้าแดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะในครั้งหน้าในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชุมชนใดในประเทศไทย จะน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราค่ะ พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วบีมและป้าแดงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ